สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเบาๆนะมาชวนคุย ชวนคิด สะกิดให้ ลองพิจารณาดู นะในหัวข้อ ที่มีชื่อว่า ทำไมพระอาทิตย์ทรงกลด ในช่วงนี้ มีเห็นบ่อยมากนะ เราจะสังเกตเห็นว่าในปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดนี้บ่อยมากเลย นะ เรา ออกจากบ้านไป นะขับรถไป นะบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจนะก็มองเห็นว่า มีพระอาทิตย์ทรงกลด นะ แล้วก็ที่ อัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือว่า เราก็จะเห็นเพื่อนๆในเฟซเนี่ย เวลามี การบวงสรวง ในงานต่างๆตรงนั้นตรงนี้ ก็มักจะเห็นเพื่อนๆนี่เขา ถ่ายภาพในขณะที่ พระอาทิตย์ทรงกลด ในงานนั้นพอดีนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ จะเห็นว่า มีความถี่มีความบ่อยมากนะ เมื่อเปรียบเทียบกับสมัยก่อน ก็ไม่ค่อยจะเห็นบ่อยขนาดนี้นะช่วงหลังๆมาเนี่ยเห็นถี่ขึ้นถี่ขึ้น เพราะอะไรนะเราก็มองลองมาคุยกันดูนะครับ ถ้าพูดถึง ในเรื่องของพระอาทิตย์ทรงกลดเนี่ยนะ ใน เรื่องราวของพวกเราที่ เข้าใจกันก็คือว่าถือว่าเป็นนิมิตหมายอันเป็นมงคลนะ เวลามีงานมงคล มีงานบวงสรวงอะไรต่างๆแล้วเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเนี่ยนะ มีพระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นมาเนี่ยเราก็เชื่อว่า เป็นเพราะองค์เทพเทวาทั้งหลายนั้นมา ร่วมงานหรือว่ามาอนุโมทนาบุญ นะ ก็ได้เรียกว่าสร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะให้ผู้คนให้พวกเราได้ รับรู้รับเห็นนะ เมื่อได้รู้เห็นแล้วก็ เหมือนกับว่า เกิดความมั่นใจมีความอบอุ่นใจดีใจนะ ที่เราได้เห็นองค์เทพเทวาได้มา แสดงนิมิตนะให้พวกเราได้รู้ได้เห็นเป็นพระอาทิตย์ทรงกลดอย่างนั้นนะ นั่นก็คือความเชื่อนะที่ผ่านมานะ ว่าเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์นั้นเขาก็บอกว่า ปรากฏการณ์ พระอาทิตย์ทรงกลดนั้นเกิดจากแสงอาทิตย์นี่แหละนะครับมากระทบละอองไอน้ำนะ ในท้องฟ้านะเกิดการหักเหขึ้นนะเกิดเป็นแสงสีรุ้งขึ้นมานะ นั่นก็ว่าไปนะมันก็ถูกต้องนะครับตามหลักของวิทยาศาสตร์มันก็เป็นอย่างนั้นมันถึงได้เห็น ปรากฏการณ์นะ เพียงแต่ว่า ในทางความเชื่อของเรานั้นนะครับ เราก็มีคำถามตอบเหมือนกันนะแล้วทำไม พระอาทิตย์ ต้องมามีการหักเหของแสงในช่วงนั้นพอดี <laughs> นะ เพราะฉะนั้น ก็ผู้ที่วิทยาศาสตร์ก็อาจจะว่าความบังเอิญก็ได้นะนี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อเหล่านี้นะใครจะเชื่ออย่างไรนะ ก็สุดแล้วแต่ นะเพราะว่า จะอย่างไรจะสมัยใดการใดก็แล้วแต่ไอ้ความเชื่อทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงก็แล้วแต่ นะ ความเชื่อของคนก็ย่อมมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน100 คนเนี่ย จะให้เชื่อทั้ง100ก็ไม่ได้ นะจะไม่ให้เชื่อ ก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนี่ยนะย่อมมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ ขอให้เข้าใจและวางใจเถอะว่าอะไรก็แล้วแต่ นะความเชื่อของคนยังไงก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะเชื่อแล้ว เชื่อในสิ่งนั้นแล้วมันจะ ทำให้เรานี่ นะครับได้มีการปฏิบัติอย่างไร นะครับ มีความเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วนะครับมันมีผลดีต่อเราอย่างไร ตรงนั้นต่างหากที่จะทำให้คนมีความแตกต่างกัน นะครับแต่ถ้าเชื่อแล้วเรา ทำดีนะไม่ทำชั่วนะไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน นะ เราสบายใจนะเราพิสูจน์ด้วยตนเองของเรา นะครับ ตามความเชื่อนั้น นำมาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติแล้วมันเกิด สิ่งที่ดี นะต่อจิตต่อใจของเรา หรือต่อชีวิตของเรา นะมันก็ย่อมทำให้เราได้ ข้อสรุปในตัวของเราเองว่าเราเชื่อในสิ่งนั้น ปฏิบัติในสิ่งนั้นแล้วมันเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไร นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์เหตุปัจจัยของแต่ละคนที่สร้างสมมาไม่เหมือนกัน นะชีวิตของเราได้ผ่านพบอะไรมาไม่เหมือนกัน นะ เราพูดง่ายๆก็คือว่า เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดนะ มามากมาย เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่อยู่ในจิตวิญญาณของเราเนี่ยความ รู้สึกหรือความนึกคิดอะไรต่างๆสติปัญญาที่อยู่ในจิตวิญญาณนั้นได้มีการพัฒนาหล่อหลอมมา ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ย่อมแตกต่างกันด้วยประการนี้นะ อะไร ที่ทำให้เกิด ปรากฏการณ์ ของ พระอาทิตย์ทรงกลดนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ เรา ได้จั่วหัวเอาไว้ในตอนแรกนะครับ ก็อย่างที่รู้ที่เห็นนะครับ ถ้าคนที่มีความเชื่อนะก็เข้าใจว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์ใดก็แล้วแต่ถ้าเป็นองค์ของ ทางศาสนาพุทธก็อาจมีความเข้าใจว่าด้วยบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอดทั้งองค์เทพเทวา ใหญ่น้อยทั้งหลายที่มีฤทธิ์มีเดชต่างก็มาชุมนุมประชุมกัน สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้น นะครับนั่นแหละ ก็เราก็เข้าใจอย่างนั้น บางทีนี่นะครับ เรื่องของนิมิตในเรื่องของ เรียกว่าเป็นสิริมงคลเนี่ยบางทีก็ ท้องฟ้าเนี่ยนะ เรามองดูแล้วก็ไม่มีลักษณะว่าเป็นฝนตกหรือหลังฝนอะไรนะ ท้องฟ้าโปร่งๆอยู่แต่ก็มีพระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นมานะ เนี่ย แล้วก็เอะใจขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็แปลกใจนะ เป็นอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็บางทีเนี่ย ท้องฟ้าในมืดครึ้มนะมืดครึ้มหรือก้อนเมฆ นะ เรียกว่าเกิดก้อนเมฆมาประชุมกันเยอะแยะเลย นะ แต่ก็ยังมีในเรื่องของ พระอาทิตย์ทรงกลดเช่นเดียวกันนะ บางทีก็ไม่มีพระอาทิตย์ทรงกลดแต่ว่ามี ก้อนเมฆมาประชุมชุมนุมกันเยอะแยะเลย นะจากที่ท้องฟ้าโปร่งๆเวลาทำการบวงสรวงก็จะมี เมฆเนี่ยมาลอยมา ชุมนุมกันมา ปกคลุมเอาไว้แดดที่ร้อนจัดร้อนจ้าเนี่ย นะครับก็กลับมืดครึ้ม นะ ลมเย็นโชยมานะครับท้องฟ้านี่ก็ไม่มีแสงแดดนะอย่างนี้ก็มีให้เห็นให้ปรากฏแก่สายตาแก่ผู้ที่มาร่วม ในงานบุญนั้นหรือในงานบวงสรวงนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นนะเราก็จะเห็นอย่างนี้บ่อยมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดต่อไปอีกนะครับ ว่าทำไมถึง มีปรากฏการณ์เช่นนี้นะครับ ก็สรุปว่าถ้าเป็นความเชื่ออย่างที่แรกนะบอกว่า ปรากฏการณ์นี้เกิดจากองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาร่วมบุญนะหรือว่ามาร่วมอนุโมทนาตามองค์การตามวัตถุประสงค์ที่เรา ได้เอื้อนเอ่ยเอาไว้นั่นแหละนะครับ ทำไม องค์เทพเทวาต้องมา <laughs> ก็ไม่มายังไงก็หนึ่งก็คือว่าเราได้มีการอ้อนวอนได้มีการอัญเชิญท่านมาแล้วนะครับและท่านเองนะท่านก็อยากจะมาเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าองค์เทพเทวาทั้งหลายเนี่ย ท่านก็ชอบทำบุญนะ แต่การทำบุญของท่านเนี่ยไม่ได้มาทำบุญเหมือนเราเหมือนมนุษย์ นะครับ แต่ท่านมาในรูปแบบของการมาร่วมเป็นสักขีพยาน นะมาประทานพร มาอนุโมทนาบุญ นะ เราได้ทำบุญทำทานหรือว่ารักษาศีล นะตรงนั้นนะครับท่านก็มาอนุโมทนา การที่ท่านมาอนุโมทนาก็คือท่านได้มาบำเพ็ญนั่นแหละได้มาหรือมาสร้างบุญ นะครับนั่นคือ วิถีของ องค์เทพเทวาทั้งหลายนั้นก็คือท่านสามารถทำบุญด้วยการอนุโมทนาบุญกับเรากับมนุษย์นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เป็น ภารกิจหรือว่าบทบาทที่สามารถทำได้ นะครับ แล้วก็มันก็มาเชื่อมโยงกับ ในประวัติต่างๆที่เล่าสืบต่อกันมา ที่บอกว่าเมื่ออายุ ของพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย ล่วงมาได้ครึ่งของศาสนาก็คือ 2,500 ปีนะ 2,500 ปี ก็คือครึ่งของศาสนาพุทธนะของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันคือ 5,000 ปี มีอายุ 5,000 ปีของ พระศาสดานี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ล่วงมาได้ครึ่งนะได้ครึ่งของศาสนาพุทธเนี่ย นะครับองค์ปัจจุบันนี้ก็คือ 2,500 ก็บอกว่าจะมี องค์เทพเทวา ทั้งหลายเนี่ย จะ มีส่วนสำคัญในการมา ช่วยรักษา พระพุทธศาสนาให้มีอายุยืนยาวออกไปให้ได้ครบ 5,000 ปี นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือว่า ในช่วง 2,500 ปีแรกเนี่ยก็อาจจะมีความรุ่งเรือง นะครับผู้คนก็มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในพุทธสาวกนะ ก็คือเลื่อมใสใน พระสงฆ์เจ้านะยิ่งสมัยก่อนในสมัยพระพุทธเจ้านั้นก็ ยังสามารถที่จะ เชื่อนะเพราะเหตุได้รู้ได้เห็นมีพระพุทธเจ้าอยู่เขาก็ มีความเชื่อมีความเข้มข้นในการ รักษาศีลภาวนานะ ในการประพฤติปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอน หลังจากนั้นก็ยังมี อริยสาวกทั้งหลายนะครับที่เป็นพระอรหันต์ก็มีเยอะแยะในสมัยก่อน นะครับก็ออกเผยแพร่สั่งสอน เผยแผ่ธรรมให้ผู้คนได้รู้ได้เห็น นะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาก็ถือปฏิบัติกันมาจนกลายเป็นศาสนาพุทธนั่นแหละ นะครับ จนกระทั่ง มาเรื่อยๆเนี่ยจนถึง 2,500 ปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จ ดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า ถ้าทางภาษา ทั่วไปก็บอกว่าคือศาสนาพุทธก็จะเสื่อมลงค่อยๆเสื่อมลงว่างั้น นะ แต่ว่าด้วย ที่ องค์เทพเทวาทั้งหลายเนี่ยที่มีส่วน ในการ เรียกว่าทนุบำรุงหรือว่า จรรโลงนะสืบต่อพระพุทธศาสนานี่ก็คือว่า ก็มีส่วนในการที่จะมาเข้ามามีบทบาทในการค้ำจุน นะครับ พยุง นะศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นจึงสอดคล้องกันนะมีความสอดคล้องกันว่า ในช่วง 2,500 ปีหรือว่าช่วงนี้นะหลังจากนี้ไปเนี่ย ทางองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย เข้ามามีบทบาท อย่างยิ่งในการที่จะ มาทนุบำรุงศาสนานะครับให้มีอายุยืนยาวออกไป ก็การที่ท่านได้มาทนุบำรุงท่านจะทำยังไงล่ะครับองค์เทพเทวานะ ก็อย่างที่ได้คุยกันเมื่อกี้นะ อย่างน้อยเมื่อมี พิธีบวงสรวงหรือพิธีกรรมที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตามความเชื่อทั้งหลายเนี่ยนะท่านก็จะมานะเป็นสักขีพยานมาประทานพรมาแสดง ฤทธิ์แสดงเดชนะหรือให้เป็นนิมิตเป็นสัญญาณว่า นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีนะท่านมาแล้วนะมาให้กำลังใจพวกเรา ว่าพวกเรา ทำดีแล้วนะได้มาบวงสรวงได้มา ทำกิจที่ดีมีประโยชน์ นะเป็นภารกิจบุญที่จะค้ำจุนโลกของเรา นะค้ำจุนโลกค้ำจุนจิตวิญญาณนะให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีความเจริญ นะตรงนี้ต่างหากที่เป็นวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนะครับท่านก็อยากจะ เรียกว่าสร้างบุญสร้างบารมีเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ ก็เป็นที่มาของว่า ทำไม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายจะต้องเข้ามาก็เพราะว่าท่านต้องการบุญเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็จึงได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้มากมายเกิดขึ้น แล้วก็คิดว่าน่าจะมีความถี่มีความบ่อยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับ เมื่อมีความถี่ความบ่อยมากขึ้นนะปรากฏทำให้คนได้รู้ได้เห็น คนเราหรือมนุษย์เราเมื่อได้เห็นอย่างนั้นก็เกิดความเชื่อนะ เกิดความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงบาปมีจริงดีมีจริง นะ แล้วเราก็จะ มีการประพฤติปฏิบัติดีนะครับมีความละอาย ต่อการทำบาป นะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็มีความเกื้อกูลกัน นะครับในการที่จะทำความดีนะครับ นะเราก็จะช่วยกันนะในการสร้างสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นมีความรักมีความเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขานะสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็น คุณธรรมของพระพรหม นะพรหมวิหารสี่นะจะช่วยในการ เรียกว่า คุ้มครองโลกรักษาโลกนะครับให้อยู่ดีมีสุขนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยนำเอาสิ่งเหล่านี้มาเล่าให้ฟังเนี่ยครับเพื่อเป็น เรียกว่า ทำให้ รู้ให้เห็นใคร่ครวญแล้วเข้าใจ มากขึ้นมากขึ้นว่าอ๋อมีเหตุมีผลอย่างนี้ มันก็น่าจะมีความเป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วง หลังๆจึงได้เห็น นะครับว่า แม้แต่องค์เทพเทวานะหรือว่าร่างทรงทั้งหลาย เสด็จปู่ พญานาคทั้งหลายโดยเฉพาะปู่พญานาคนี่ เกิดขึ้น นะเยอะแยะหลายหลายที่ นะครับเมื่อก่อนไม่ได้อาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อว่ามีปู่พญานาคชื่อว่าอย่างนี้อย่างนั้น แต่หลังๆมานี่เริ่มที่จะเห็นปู่พญานาคมากขึ้นนะ ถ้าเป็นปู่พญานาค ในรุ่นยุคเก่าๆเนี่ยที่เราได้รู้ได้ยินมาเนี่ย ก็คือปู่ศรีสุโธเนี่ยเราได้ยินมาบ่อยนะมานาน นะปู่ศรีสตนาคราชนี่ก็ได้ยินมานานนะมีเรื่องเล่ามีตำนานมานะ แล้วหลังๆมาเห็นไหมครับว่ามีปู่อือลือนะ ปู่อือลือนี่ ถ้าพูดไปแล้วก็คือเหมือนกับว่ามาทีหลัง นะเราได้ยินทีหลัง นะปู่องค์ดำนะก็เช่นเดียวกัน นะครับปู่ศรีสตปู่ <coughs> แสนสิริจันทานาคราชนะ แล้วก็ยังมีปู่อื่นๆอีกนะ มีปู่มีพญานาคองค์อื่นๆอีกที่เรียกว่าทำให้ผู้คนได้รู้ได้เห็นว่าท่านมีนะท่านก็มาร่วมสร้างบารมีนะ มาช่วยรักษา ศาสนานะครับให้อยู่ยั้ง ดำรงสืบต่อไป อันนี้ก็เพียง ตัวอย่างที่เล่าให้ฟังเฉยๆว่า แม้แต่องค์พญานาคเนี่ยนะ ที่ท่านมีความเชื่อในศาสนาพุทธหรือมีความเชื่อในพระพุทธเจ้าเคารพพระพุทธเจ้า นะท่านก็ออกมานะ ออกมาออกมาออกมาทยอยออกมาออกมาเรื่อยๆนะครับการที่ท่านทยอยออกมาว่าท่านมีตัวมีตนนะ จะทำอย่างไรจะให้คนได้เชื่อท่านก็ต้องมีการแสดงอภินิหารหรือว่าแสดงเครื่องหมายนะเพื่อที่จะให้ผู้คนได้ เลื่อมใสจริงๆนะ ก็ยกตัวอย่างให้กันตรงๆเลยก็เช่นว่า เมื่อเราศรัทธาหรือว่ารู้ว่าท่านมีท่านมานะครับมาที่จะมาร่วมสร้างบารมีกับใครแล้วนะ ท่านก็จะอาจให้โชคให้ลาภนะ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ให้ชีวิตที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ นะครับ เมื่อคนหนึ่งรู้นะ ก็มาเล่าให้อีกคนหนึ่งฟังนะคนที่สองคนที่สามสี่รู้พอรู้เสร็จเรียบร้อยก็มา บูชามาสักการะมาขอพรอะไรต่างๆนะครับ ขอไปขอมาก็ต่างคนต่างขอก็มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ได้รับสิ่งที่ดีได้ ปรากฏแก่ตนเองก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาอีกแล้วก็กลายเป็น ที่รู้จักของคนทั่วไปอย่างเช่นปู่อือลืออย่างที่ว่านี่แหละ นะครับเมื่อก่อนไม่ได้ยินปู่อือลือนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ปู่อือลือก็ดังขึ้นมานะครับคนที่ไปกราบสักการะขอพรนะก็ ถูกหวยรวยเบอร์หรือมีความสุขความสบายใจ นะชีวิตดีขึ้นมาอะไรประมาณนี้นี่ก็คือเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างย่อๆแต่ยังมีอีกองค์อื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นพญานาคหรือว่าองค์เทพเทวาทั้งหลาย นะครับมหาเทวาครุเทพเทวาทั้งหลาย มากมาย แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะเป็นคติเล็กๆน้อยๆพอได้ รู้สึก ดีขึ้นมานะ สำหรับผู้ที่มีความเชื่อ ในสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เอกราชบุญอาจช่องสู่ขวัญออนไลน์ก็จะมีอะไรมาพูดคุย เพื่อที่จะให้พวกเราได้เกิดความเชื่อความศรัทธาหรือว่า มีความเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างในแง่มุมต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะก็ถือว่าเป็นการคุยกัน ให้เกิดความ เข้าใจยิ่งเนี่ยให้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปในเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ